สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา ห้าสอง นะครับ โจทย์กำหนดให้ n เป็นจำนวนนับ ในการสุ่มหยิบเลข n จำนวนพร้อมๆกันจากเซต หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆถึง สอง เอ็น ถ้าความน่าจะเป็นที่จะได้เลขคู่ทั้งหมดเท่ากับ หนึ่ง ถึง หนึ่งส่วนยี่สิบ แล้วความน่าจะเป็นที่ได้เลขคู่เพียง หนึ่ง จำนวน เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ในข้อนี้นะครับเขาบอกว่าในการสุ่มหยิบเลข n จำนวนจากเซต หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆถึง สอง เอ็น ถ้าความน่าจะเป็นที่จะได้เลขคู่ทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งส่วนยี่สิบ ประโยคนี้เป็นการที่บอกมาเพื่อที่ให้เราตั้งสมการหาค่า n ให้ได้ ดังนั้นพี่แบงค์บอกว่าถ้าเรามีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆจนถึง สอง เอ็น ในที่นี้นะครับจะแบ่งออกมาเป็นเลขคู่กับเลขคี่อย่างละกี่ตัวครับ ตอบได้ไหม เลขคู่ก็จะเป็น สอง สี่ หก แปด ไปเรื่อยๆจนถึง สอง เอ็น ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด n ตัว แล้วเลขคี่ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ไปเรื่อยๆจนถึง สอง เอ็น ลบหนึ่ง และเช่นเดียวกันก็มีอยู่ n ตัว ประโยคคำว่าความน่าจะเป็นนั้นยังจำได้นะครับ ความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส โดยที่เราใช้เราใช้ตรงคำพูดคำว่าความน่าจะเป็นนั้นเป็นตัวแบ่ง ถ้าเป็นเหตุการณ์ก่อนคำว่าความน่าจะเป็น เหตุการณ์ก่อนคำว่าความน่าจะเป็นคือ sample space เหตุการณ์หลังจากความน่าจะเป็นคือ event ดังนั้นในที่นี้ sample space ของพี่แบงก์ก็คือให้หยิบออกมา n จำนวนพร้อมๆกัน ในการหยิบออกมา n จำนวนพร้อมๆกันก็ใช้เรื่อง เอ็น ซี อาร์ นะครับ เรามีอยู่ทั้งหมด สอง เอ็น ตัว หยิบออกมา n ตัวนะครับ สอง เอ็น ซี เอ็น ตามสูตรแล้วมันก็คือ สอง เอ็น fact ใส่วงเล็บด้วยนะครับ หารด้วย สอง เอ็น ลบ n factorial แล้วก็หารด้วย n factorial ซึ่งออกมาก็กลายเป็น สอง เอ็น fact หารด้วย สอง เอ็น ลบ n ก็ได้ n fact แล้วก็ n fact นี่คือ sample space นะครับ ถัดมาแล้ว event ล่ะ event คือเหตุการณ์ที่ได้เลขคู่ทั้งหมด การที่เราจะหยิบได้เลขคู่ทั้งหมด เลขคู่มีอยู่ทั้งหมด n ตัว ต้องการหยิบออกมา n ตัว ต้องการหยิบออกมา n จำนวนพร้อมๆกัน เราก็บอกว่าเลขคู่มีอยู่ n ตัว หยิบออกมา n ตัว ดังนั้นมันก็คือ n fact หารด้วย n ลบ n factorial หารด้วย n factorial นะครับ n ลบ n ได้อะไรครับ n ลบ n ได้ศูนย์ ศูนย์ factorial มีค่าเป็นหนึ่ง โอเคไหมครับ ยังจำได้อยู่นะครับศูนย์ fact ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวนี้พี่แบงก์ก็เอา n fact ตัด n fact ตัวข้างหลังอีก ดังนั้นสรุปแล้วก้อนนี้ก็เลยเหลือหนึ่ง ดังนั้นคำพูดว่าความน่าจะเป็นที่จะได้เลขคู่ เอ็น อี มีค่าเท่ากับเอ่อ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบอยู่ เอ็น อี คือหนึ่ง เอ็น เอส คือเมื่อกี้ เอ็น เอส คือตัวนี้ถูกไหมครับ ก็คือ สอง n factorial หารออกด้วย n factorial n factorial มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์เลยสามารถสรุปได้ว่า สอง n factorial หารออกด้วย n factorial n factorial ต้องมีค่าเท่ากับยี่สิบ เหตุผลเพราะข้างบนเป็นหนึ่งเหมือนกันทั้งคู่ ข้างล่างมันเลยต้องเท่ากันทันที หรือจริงๆก็ใช้การคูณไขว้ก็ได้ แล้วแต่คนจะเข้าใจนะครับว่าจะใช้วิธีไหนก็ได้ ทีนี้มันไม่มีการแก้สมการตัวนี้ครับ มันตัดเลขกันไม่ได้ อย่าเอา n ไปตัด n แบบนี้นะครับ มันตัดกันไม่ได้ ในการแก้ตัวนี้พี่แบงค์จะใช้การแทนค่า ลองดูซิว่าถ้า n เป็นหนึ่งได้ไหม สองคูณหนึ่ง fact หารด้วยหนึ่ง fact หนึ่ง fact สองคูณหนึ่งแล้ว fact มันก็คือสอง fact หนึ่ง fact ก็คือหนึ่ง หนึ่ง fact ก็คือหนึ่ง มันได้แค่สอง เป็นไปไม่ได้ที่มันจะเท่ากับยี่สิบ โอเคไหมครับ พี่แบงค์ก็เช็คไปเรื่อยๆอะครับ ถ้า n เป็นสองล่ะ ใช้ได้ไหม ถ้า n เป็นสองก็คือสองคูณสอง fact หารด้วยหนึ่ง fact เอ่อหารด้วยสอง fact สอง fact ก็เลยกลายเป็นข้างบนคือสี่ fact ข้างล่างคือสอง fact สอง fact กระจายสี่ fact มาจนกระทั่งมันเท่ากับตัวข้างล่าง ก็คือสี่คูณสามคูณสอง fact หารด้วยสอง fact สอง fact พี่แบงค์เอาสอง fact ตัดกันสอง fact ตัวข้างหลังเนี้ยถ้าพี่แบงค์เปลี่ยนให้มันออกมากลายเป็นสองคูณหนึ่งได้สองตัวนี้ไปตัดสี่ข้างหน้าก็เลยกลายเป็นหกงั้นมันก็ยังไม่ใช่อีก ทีนี้ถ้าพี่แบงค์ลองให้ n เป็นสามก็กลายเป็นสองคูณสาม factorial หารด้วยสาม fact สาม fact ข้างบนนี้ก็เลยกลายเป็นหก fact หารด้วยสาม fact สาม fact หก fact พี่แบงค์กระจายออกมาจนกว่าจะเจอสามก็คือหก ห้า สี่แล้วก็สาม fact หารด้วยสาม fact ตัวแรกสาม fact ตัวหลังพี่แบงค์กระจายออกมากลายเป็นสามคูณสองคูณหนึ่งแบบนี้ หลังจากนั้นก็เริ่มตัดเลขสาม fact ตัดสาม fact ทิ้ง เอาสามตัดหกตัวนี้เหลือสอง สองมาตัดสองตัวนี้อีกอ่าตัวนี้ได้ยี่สิบละ แปลว่ามันตรงกับยี่สิบที่เราต้องการ แปลว่า n เท่ากับสามคือคำตอบของข้อนี้ว่าที่เป็นตัว n นะนะครับสรุปแล้วโอเคเรารู้แล้วนะครับว่าสรุปแล้ว n คือสามพี่แบงค์ขอลบตรงนี้ทิ้งนะครับพอเรารู้ว่า n คือสามพี่แบงค์มาทำการสรุปใหม่ถ้ารู้ว่า n คือสามดังนั้นเซตของเราก็คือมีหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆถึง สอง เอ็น ก็คือสองคูณสามซึ่งก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้คือหกถูกไหมครับในการสุ่มหยิบออกมา n จำนวนก็แปลว่าให้หยิบออกมากี่จำนวนครับหยิบออกมาสามจำนวนแล้วพี่แบงค์แปลโจทย์นะแล้วความน่าจะเป็นที่ได้เลขคู่เพียงหนึ่งจำนวนความน่าจะเป็นที่ได้เลขคู่หนึ่งจำนวนอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากหาโอเคอ่ะทีนี้พี่แบงค์ขอลบข้างล่างทิ้งก่อนนะครับเหมือนเดิมเราก็บอกว่า พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เอ็น อี คือเว้นจากอันไหนคือ เอ็น อี อันไหนคือ เอ็น เอส จากคำว่าความน่าจะเป็นไปทางขวามือคือ เอ็น อี จากความน่าจะเป็นไปทางซ้ายมือคือ เอ็น เอส แปลว่าตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดหกจำนวนเรามีอยู่ทั้งหมดหกจำนวนให้หยิบออกมาสามจำนวนนี่คือ เอ็น เอส เอ็น เอส คือมีอยู่หกหยิบออกมาสามแปลว่าก็คือ หก ซี สาม ถูกไหมครับ หก ซี สาม วิธีการคิดเลขเร็วๆคิดยังไงก็คือให้เขียนหก ห้า สี่ไล่เท่ากับจำนวนตัวข้างล่างหารด้วยสาม สอง หนึ่งทริคของการคิดเลขนะครับยกตัวอย่างเช่น เจ็ด ซี สอง คิดเลขยังไงก็คือเขียนเจ็ดออกมาสองตัวแล้วก็ตามด้วยสองคูณหนึ่งโอเคจำกันได้นะครับถัดมาถ้าเป็น เอ็น อี ล่ะเมื่อกี้พี่แบงค์ยังไม่ตัดเลขนะ เอ็น อี คือความน่าจะเป็นที่ได้เลขคู่หนึ่งจำนวนการที่ได้เลขคู่หนึ่งจำนวน นั่นหมายความว่าพี่แบงค์หยิบสามตัวแต่ต้องได้เลขคู่หนึ่ง คู่หนึ่งตัว คู่หนึ่งตัว แล้วก็ประกอบกับคี่อีกสองตัวถูกไหมครับ เพราะเขาต้องการจำนวนทั้งหมดสามจำนวนแต่ต้องให้เป็นเลขคู่หนึ่งตัวดังนั้นที่เหลือต้องเป็นเลขคี่ ปกติเลขคู่เรามีคือเลขสองเลขสี่แล้วก็เลขหก ต้องการให้ได้เลขคู่หนึ่งตัวก็คือ สาม ซี หนึ่ง ต้องการให้ได้เลขคี่สองตัวก็คือมีเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขห้าเลือกออกมาสองตัวก็คือ สาม ซี สอง กฎของเรื่องตัว n ที่ช่วยเราได้เยอะมากๆเลยคือ เอ็น ซี ศูนย์ มีค่าเท่ากับหนึ่งมีค่าเท่ากับ เอ็น ซี เอ็น แล้วก็ เอ็น ซี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ n มีค่าเท่ากับ เอ็น ซี n ลบหนึ่ง ซึ่งข้อนี้ไอตัว สาม ซี หนึ่ง กับ สาม ซี สอง เนี่ยโอเคเดี๋ยวพี่แบงค์ขอลบข้างล่างแป๊บหนึ่ง ไอตัว สาม ซี หนึ่ง กับ สาม ซี สอง มันตรงกับสูตรข้อนี้พอดีเลยปะครับ ตรงพอดีเลย เพราะฉะนั้น สาม ซี หนึ่ง พี่แบงค์ก็บอกว่าพอมัน ซี หนึ่ง ก็ตอบ n n ก็คือเลขสามอยู่ก็คือสาม สาม ซี สอง ข้างบนกับข้างล่างต่างกันอยู่หนึ่งก็ตอบ n ก็คือคูณสาม ดังนั้น ดังนั้น ถ้าพี่แบงค์เริ่มคิดเลขละ อ่ะมาช่วยกันตัดเลขสามคูณสามตัวนี้ เอ็น อี คือเก้า แต่ เอ็น เอส ล่ะ พี่แบงค์บอกว่าเอาสามตัดหกเหลือสอง สองตัดสองหายไปข้างบนนี้ได้ยี่สิบ ดังนั้น พี่แบงค์เลยสามารถบอกได้ว่า สรุปแล้วความน่าจะเป็นที่จะได้เหตุการณ์ที่เป็นเลขคู่เพียงหนึ่งตัว เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ก็คือเก้าส่วนยี่สิบ ดังนั้นข้อนี้เป็นข้อสอบ choice ตอบเก้าส่วนยี่สิบซึ่งอยู่ใน choice สามครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ใจความสำคัญก็คือตอนการแก้สมการ n fact ข้างล่างนะครับตอนเมื่อกี้เราไม่สามารถทำได้โดยตรงเราจะต้องใช้การแทนตัวเลข เท่านั้น โอเคนะครับ